สวัสดีจ้ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์หมี จ้าวันนี้เราก็มาอยู่สถานที่ทำงานของพี่หมีเองนะจ๊ะนี่ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนั่นเองนี่ด้านหลัง นี่นี่นี่กรงด้านหลังนี่เป็นกรงข้างห้าสีนะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นทะเลสาบโซนเล็กนะด้านหลัง อ่าวันนี้ หลายคนก็คงงงอ่ะปกติพี่หมีเปิดที่บ้านหรือไม่ก็ที่ร้านอาหารเวลาไปกินกับข้าวอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ ก็วันนี้เผอิญไปเจอใน Facebook มาว่าเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะจ๊ะชื่อว่า Burger of the Day นี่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  นี่ นี่มี Facebook ด้วยนะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวพี่จะขึ้น Facebook ให้นะ ซึ่งเบอร์เกอร์ของเขาเนี่ย เดี๋ยวอาจจะลำบากนิดนึงนะ แชบ นี่ ไก่ทั้งชิ้นเลยแล้วมีด้านในก็จะมีนี่มีไข่ดาวมีเป็น ผักให้ด้วยนะนี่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  พี่ล้างมือล้างไม้อะไรเรียบร้อยนะนี่ก็เป็นซองของเขานะ ว่าแล้วเราก็มากินกันดีกว่าเขาก็มีอันนี้น่าจะเป็นชีสเพิ่มมาให้ด้วยเนาะกับ ซอสมะเขือเทศ นะ ลองกินเปล่าๆก่อนนะ โอ้ยชิ้นใหญ่มาก Burger of the Day นะจ๊ะ Burger of the Day เพิ่มไปเจอใน Facebook มาแล้วน่าสนใจก็เลย สั่งมากินกันนะจ๊ะ เดี๋ยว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 ขอด้านออกกันเออ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ อืม อร่อย ขอเช็ดปากแป๊บ อืมปากเลอะมาก อืม ปากเลอะจริงๆเลย ต้องกินกับซอสมะเขือเทศแกะแป๊บนะจ๊ะ นี่ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป สักนิดหนึ่งก่อนแวบ อืม อืม เนื้อไก่เต็มชิ้นเต็มคำเลยอืมปากเลยละ <laughs> อืม ปากเลยละ มุมมามมุมมามมาก แต่ก็อย่างที่บอก กินเบอร์เกอร์ไม่มุมมามไม่ได้นะจ๊ะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาลองอันนี้ดีกว่า มันน่าจะเป็นชีสนะทุกคน ลองดู โอ้โอ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือหยิบ บิดเนื้อไก่นะ ก็อย่างที่บอกไปนะ ล้างมือแล้วนะ อืมโอ้ นี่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  จิ้มชีสแล้วนะ ตัวชีส อืม เป็นชีสจริงๆด้วยทุกคน มีทั้งซอสมะเขือเทศทั้งชีสมาให้นะ อืม อร่อยมาก เช็ดปากอีกแป๊บ ก็สำหรับเจ้าเบอร์เกอร์ตัวนี้นะ ร้าน Burger of the Day นะ อยู่ที่ แปดสิบเก้า บาท มีค่าจัดส่งด้วยนะ ถ้ายังไงก็ลองไปสอบถามเพจทางร้านได้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะขึ้น Facebook อะไรไว้ให้เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ขอบคุณ อ่า ต้องขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวขอตัวกินเบอร์เกอร์แล้วกลับไปทำงานต่อก่อนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ดูข้างห้าสีกระโดดไหม หายไปไหนหมดแล้วนั่น ฮิฮิ บ๊ายบาย